สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมานะครับสาธิตนะ วิธีการฟอกสีเครื่องเกมบอยนะครับนี่แต่มันเหลืองเห็นไหมครับ เราจะทำให้มันกลับมาสู่สภาพขาวๆเหมือนเดิมได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องแกะออกมาก่อนแบบนี้นะครับ แกะออกมาให้มันได้เคสก่อนนะ ตัวหน้าปัดไม่เอานะครับถอดออกไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้เราซื้อเปลี่ยนใหม่ได้ แปะไว้กับกำแพงบ้านก่อนนะฮะแล้วเราก็จะมาดูครับนี่นะครับ แล้วก็ แปรงทงแปรงถ่านเราออกให้หมดนะครับอย่าให้มีแปรงถ่านเพราะว่า ถ้ามีแปรงถ่านนี่มัน จะทำให้เป็นสนิมนะครับนี่นะครับเครื่องมันเหลืองนะครับอันนี้มีลูกค้าส่งมาให้สาธิตนะครับ ใส่เข้าไปในน้ำ เอาใส่ไป